สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูต้นชวนชมนะคะ อันนี้สีชมพูเข้มนะเพื่อนๆดอกไหมชมพูเข้ม นี่ออกเป็นพวงเลยนะ สวยไหม ดอกซ้อนนะ เนี่ย อีกหน่อย เลี้ยงโคนให้มันเง่าโคนมันใหญ่นะ เนี่ย เหมือนกับต้นเนี้ยเพื่อนๆดู เห็นไหมต้นเนี้ยโคนใหญ่แล้วเนาะ อีกหน่อยเราก็ต้องมาตัด ตัดช่วงนี้ออก ตัดกิ่งออกแล้วก็เลี้ยงเง่าให้มันใหญ่ๆเนาะ เพื่อนๆมาชมดู ชวนชม เนี่ยวิธีขยายพันธุ์นะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนเห็นไหมอันเนี้ยเขาเรียกฝัก ฝักมัน ถ้ามันแก่ แก่ แก่แล้วก็เอาฝักในเนี้ย มันจะแตกเป็น เป็นฝักมาเพาะปลูกได้เยอะเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เห็นนะ อันนี้สีชมพูขาว อันนี้ชั้นเดียวนะเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ยเอาเม็ดมาโรย เม็ดมาโรยมันก็ขึ้นเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างเงี้ย เนี่ยจะพยายามเลี้ยงเงาให้มันใหญ่ๆ ต้องตัดตรงนี้ออกเนี่ยเนี่ยมันแตกไปแล้วเนี่ย ยังไม่ทันได้เก็บฝักเลยแตกไปแล้ว เนี่ยฝักตรงเนี้ย เนี่ยมันปลิวไปที่อื่นมันก็ไปขึ้น ปลิวไปตรงไหนมันก็ขึ้นตรงนั้น นี่ค่ะชวนชม สวยไหมเพื่อนๆ เนี่ยพยายามเลี้ยงเงามัน นะราก เลี้ยงเงาเลี้ยงราก พาเพื่อนๆมาดูนะคะแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า